อืม
วันหลังไปไปร้านไอ้นี่ ไปน้อยอ่ะ ที่
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ มากินข้าวกับเพื่อนค่ะ
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ยจืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่ ได้อยู่แต่อ่อน
เราเราไม่ได้ตักลาบเหนือเนาะ
ลาบเหนือ แล้วนี่
มีถั่วชิ้นใหญ่
อันนี้ ไข่เจียวอันนี้นะ
ร้อยโล
นะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปหน่อยนะ
อืม
มัน
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ยจืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่ ได้อยู่แต่อ่อน
จะจะให้โดนปากเราคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะพี่
อืม
บางคนก็ชอบหวานเลยนะ
อันนี้ก็จืดนิดนึง
อืม
น้ำพริก ขาดอะไรคะ
ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
เรียกยาก ได้ได้
อร่อยไหม
อาหารเหนือ
ไม่เชื่อไหมไม่เห็นเพื่อนเลย ไอ้นี่อะไรทอดอ่ะ
Are you okay? น้ำพริกกะปิ Are you okay?
ยังไม่ได้กินเลย
โอเค
โอเค
โอเคได้อยู่
จะจะให้โดนปากเราคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะพี่
อืม
บางคนก็ชอบหวานเลยนะ
อันนี้ก็จืดนิดนึง
น้ำพริก ขาดอะไรคะ อ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่าอืม
เบิร์ด
ขาดอะไรคะ อ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่าอืม
เบิร์ด
ขาดอะไรคะ อาหารเหนือ
ไม่เชื่อไหมไม่เห็นเพื่อนเลย ไอ้นี่อะไรทอดอ่ะ
อันนี้ไม่เอาช้อนกลางเหรอ
ข้างหลังอ่ะ
วิดีโอฉันไม่ทำงาน เอามา อืม เอาเย็น
ทุกอย่างคือเขาทำเป็นกลางๆหมด
เรามาชิมน้ำพริกอ่องกันค่ะ มากินข้าวกับเพื่อนค่ะ
ไม่ไม่ของเขา
ลาบเหนือค่ะ อ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่าอืม
เบิร์ด
ทุกอย่างคือเขาทำเป็นกลางๆหมด
เรามาชิมน้ำพริกอ่องกันค่ะ
ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
อยากอยาก
ได้ได้
อร่อยไหม
ไข่เจียววันนี้นะ
น้อยโน
ฮะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปไหนแล้ว
อืม
ทำไม
อืม
วันหลังไปไปร้านไอ้นี่ ไปน้อยอ่ะ ที่
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ น้ำพริกกะปิ
ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
อยากอยาก
ได้ได้
อร่อยไหม
อันนี้ก็ ผัดขิง ฮะ ทำไม มากินข้าวกับเพื่อนค่ะ อันนี้ไม่เอาช้อนกลางเหรอ
ข้างหลังอ่ะ
อันนี้ก็ ผัดขิง ฮะ ทำไม วิดีโอฉันไม่ทำงาน ทำไม อืม ตอนเย็น
อืม
วันหลังไปไปร้านไอ้นี่ ไปน้อยอ่ะ ที่
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ไม่ของเขา
ลาบเหนือค่ะ
ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
อยากอยาก
ได้ได้
อร่อยไหม มีถั่วชิ้นใหญ่
จะจะให้โดนปากเราคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้นะพี่
อืม
บางคนก็ชอบหวานเลยนะ
อันนี้ก็จืดไปนิดนึง
อืม อืม
น้ำพริก
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ย
ได้อยู่
จืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่แต่อ่อน
มีถั่วชิ้นใหญ่
วิดีโอจะไม่ทำงาน อืม เอาอยู่ ขาดอะไรคะ อันนี้ก็ ผัดขิง ฮะ ทำไมอ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่า อืม
เบิร์ด
ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
ได้ได้
อร่อยไหม
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ย
ได้อยู่
จืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่แต่อ่อน อันนี้ก็ ผัดขิง ฮะ ทำไมเปรี้ยววันนี้
น้อยโล
ฮะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปหน่อยเนาะ
อืม
อาหารเหนือ
ที่ว่าไม่เห็นเพื่อนเลย ไอ้นี่อะไรทอดอ่ะ
วิดีโอจะไม่ทำงาน อืม เอาอยู่
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ย
ได้อยู่
จืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่แต่อ่อนอ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่า อืม
เบิร์ด
อันนี้ก็ ผัดขิง ฮะ ทำไมอะไรนะอะไรนะนะ
จิ้มซะหน่อยสิ
อืม
อันเนี้ย
ได้อยู่
จืดจืดไปหน่อย
ได้อยู่แต่อ่อนเปรี้ยววันนี้
น้อยโล
ฮะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปหน่อยเนาะ
อืม
อ่อนเปรี้ยววันนี้
น้อยโล
ฮะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปหน่อยเนาะ
อืม ใช่
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
อืม
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
ได้ได้
อร่อยไหม
ขาดอะไรคะอ่อนเปรี้ยววันนี้
น้อยโล
ฮะ แต่ได้อยู่นะแต่แบบ
อืมอืม
หวานไปหน่อยเนาะ
อืม
อ่องเป็นไง
รู้จะพูด เบิดคำสิว่า อืม
เบิร์ด Are you okay? น้ำพริกกะปิ Are you okay?
ยังไม่ได้กินเลย
โอเค
โอเคเนี่ย
โอเคได้อยู่
มีถั่วชิ้นใหญ่
อันนี้ จ้อไอ้อะไรนะ
ไก่ทอด
ไก่จ้อไก่จ้อ ลาบเหนือค่ะ ขาดอะไรคะ
ไหน
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
ได้ได้
อร่อยไหมไอ
คั่วโฮะ
เออ
จำไม่ได้คั่วโฮะค่ะ
น้อยไม่ได้กินน้อยก็เลยไม่ได้จำ
ได้ได้
อร่อยไหม
อาหารเหนือ
ที่เราไม่เห็นเพื่อนเลย